ทั้งดำทั้งคล้ำแล้วก็ลึกต่างหากนะคะ สวัสดีค่ะโดนัทนะคะ วันนี้โดนัทก็ได้มาที่ MEGA CLINIC นะคะ เพราะว่าวันนี้โดนัทนะคะ มาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับนี่ปัญหาใต้ตาของโดนัทนะคะ ที่จะเห็นได้เลยว่าทั้งดำทั้งคล้ำแล้วก็ลึกต่างหากนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยได้มาปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุณหมอเนี่ยได้แนะนำให้เติมนะคะฟิลเลอร์ใต้ตานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันตื้นขึ้นแล้วก็ดูสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของกรามเนาะที่โดนัทก็ค่อนข้างกังวลเพราะว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยกรามชัดมากนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาฉีดโบท็อกซ์ตรงกรามนะคะ แล้วก็มีฉีด fat เพิ่มด้วยนะคะ เพราะโดนัทเนี่ยเป็นคนที่มีแก้มค่อนข้างเยอะแล้วก็จะแบบมีเหนียงนี่เห็นไหมคะยุบยันเป็นซาลาเปาเลยนะคะยุบยันเป็นซาลาเปาเลยนะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แต่ว่าพอได้คุยกับคุณหมอเมื่อกี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบอุ่นใจขึ้นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันกับโดนัทว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง